กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ ขออนุญาตขอความเมตตาจากหลวงพ่อหนูจะรายงานการปฏิบัติของตัวเองค่ะ จะมารายงานหลวงพ่อว่า ตอนแรกที่หนูปฏิบัติหนูอยู่กับพุทโธค่ะ แต่ว่าพอฟังหลวงพ่อบ่อยๆ แล้วหลวงพ่อจะพูดถึงการเจริญเมตตา หนูก็ลองเจริญเมตตา เพราะว่าตัวเองเป็นคน ขี้โกรธ พอเจริญเมตตาไปเรื่อยๆ หนูก็เลยติดอยู่กับเจริญเมตตาค่ะ เมตตาคุณังอรหังเมตตา
อืม
หนูอยู่กับการเจริญเมตตาแบบนี้ค่ะ ตลอดทั้งวัน แต่ว่าช่วงนี้ หนูต้องทำงานที่เกี่ยวกับด้านสื่อเยอะขึ้นแล้ว หนูหลงบ่อยมากเลยค่ะหลวงพ่อ หนูหลง หลงไปโดยเฉพาะคิดเรื่องงานนะคะ มันจะไปหลงคิด
เวลาทำงานที่ต้องคิดนะไม่ใช่เวลาปฏิบัติหรอก เราจำเป็นต้องทำเพื่อจะได้ดำรงชีวิตอยู่ในโลก แต่เวลาทำงานแล้วนะถ้าเกิดสุขให้รู้เกิดทุกข์ให้รู้เกิดกุศลอกุศลให้รู้เอานะ
ค่ะ
ฝึกอย่างนั้นแหละ
หนูก็เลย
เก็บเล็กเก็บน้อยไป
ค่ะ หนูก็เลยตามดูแบบนี้อะค่ะ
อืม อืม แล้วก็เวลากลับบ้านนะก็มาทำในรูปแบบจิตถึงจะมีพลัง
ค่ะ
แต่ถ้ากลับบ้านมาเหนื่อยเต็มทีนะนั่งก็หลับเดินก็หลับก็รีบตื่นให้ไวขึ้นตอนเช้า นะแล้วมาทำตั้งแต่เช้ากลางคืนกลับบ้านก็ไหว้พระนิดหน่อยแล้วก็หลับไปซะเลย
ค่ะ ค่ะ
นะ
หนูจะนั่งสมาธิค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่านั่งทีไรแล้วก็รู้สึกว่ามันแน่นไปหมดเลย
ไอ้นั่นจงใจ อยากอยากสงบอยากปฏิบัติเนี่ยอยากรู้อยากเห็นจะแน่น
ค่ะ ค่ะ หนูก็เลยใช้วิธีการสวดมนต์ยาวหน่อยค่ะ
ได้สวดมนต์ไปเรื่อยๆแล้วก็รู้ทันจิตใจไป
ค่ะ แล้ววันก่อนนี้หนูได้ทราบข่าวจากเพื่อนว่าเพื่อนที่เคยรู้จักกันและเคยทำงานด้วยกันเขาตายอะค่ะหลวงพ่อ
อืม
ตอนแรกหนูก็ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรก็แค่ทราบข่าวว่าเพื่อนที่เคยรู้จักกันตาย แต่พอหนูได้เห็นเห็นภาพเขาอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็รู้สึกว่าใจมันถูกบีบมาก บีบจนเหลือเล็กนิดเดียว แล้วก็
อืม
หนูรู้สึกว่า มันเหมือนจะแตกเลยอะค่ะ แล้วหนูหนูสลดอย่างมาก แต่ว่าหนูหนูรู้สึกตัวว่าหนูยอมรับมันไม่ได้
อืม
หนู หนูรู้สึกว่าณเวลานั้นหนูรักตัวเองมากเลย
หนูก็ต้องภาวนาอีกนะ
ค่ะ
เมื่อเราเห็นคนอื่นตายโดยเฉพาะเห็นคนรุ่นเดียวกันตายนะบางทีมันสะท้อนเข้ามาที่ตัวเองนะ รู้สึกชีวิตเราเองก็ไม่แน่นอน
ค่ะ
เออถ้าใจมันหดหู่มันยังรักมากอยู่ ต้องภาวนาอีก
ค่ะ หนูหนูกลัวตายแล้วหนูกลัวว่าตอนตายหนูจะหนีอบายไม่ได้หรือว่า
เออมันยังไม่พอ
จะไปไม่ดี
ถือศีลห้าไว้จนเคยชินนะ แล้วก็เจริญสติไปเรื่อยๆถึงเวลาตายมันตายดีไม่ต้องกลัว
ค่ะหนูก็รักษาศีลอย่างดีอย่างที่หลวงพ่อสอนค่ะ
ดี แค่นั้นก็เหลือเฟือแล้ว
ค่ะอีกคำถามสุดท้ายนะคะ
นะ
คือแม่ค่ะแม่เป็นคนที่โทสะมากอะค่ะแม่จะขี้โกรธโกรธทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
และหนูสงสารพี่สาวที่อยู่กับแม่อะค่ะ
โอ้น่าสงสาร
เพราะว่าหนูพี่สาวเขาก็บอกเขาก็กลัวบาป
อืม
แม่โกรธทุกอย่างแล้วพี่สาวก็เลย บอกว่าภาวนายาก
ดูใจของตัวเองไปเราจะไปห้ามแม่ไม่ให้โกรธไม่ได้หรอก นะ
ค่ะ
แม่อยากโกรธก็โกรธของแม่ไปเราอย่าไปโกรธแม่ก็แล้วกัน
ค่ะ
<laughs> ดูของเราไป
ค่ะรู้ที่ใจตัวเองใช่ไหมคะหลวงพ่อค่ะ
อืมไปแก้ที่แม่แก้ได้ยังไงแก้คนอื่นแก้ของตัวเองเอานะ
ค่ะขอถวายการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าถวายแด่หลวงพ่อ
อืม อืม เออ
มอบให้กับบุพการีและพี่สาวเจ้าค่ะ
เออสาธุ เนี่ยดีกว่าของขวัญปีใหม่รู้ไหม อีกหน่อยเราภาวนานะเราก็ บอกเขาให้รับส่วนบุญของเราหน่อยโอ้ดีนะ <laughs> ไม่เสียตังค์ด้วย
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ
หนูเห็นไหมกายกับใจเป็นคนละอันกัน ดูออกยัง
เห็นบ้างค่ะ เห็นบ้างค่ะ
เออขันธ์มันแยกเป็นแล้ว ถ้าแขนมันแยกได้แล้วการภาวนาที่เหลือเนี่ยมันจะง่ายมันยากที่สุดเลยตรงขั้นแยกขันธ์เนี่ย
ค่ะ
ภาวนากันตั้งนานกว่าขันธ์มันจะแยกพอแยกได้แล้วการภาวนาที่เหลือเนี่ยไม่ยาก เราก็จะเห็นกายมันทำงานเห็นใจมันทำงานนะ ดูไปเถอะไม่มีปัญหาอะไรหรอก
ตอนนี้มันทุกข์มากๆอะค่ะหลวงพ่อ
มันอะไรนะ
ทุกข์อะค่ะ มันทุกข์
ทุกข์ เห็นทุกข์สิถึงจะดี ถ้าไม่เห็นทุกข์ไม่ภาวนาขนาดนี้หรอก เวลาสบายเวลามีความสุขนะคนจะขี้เกียจภาวนานะ เวลามีความทุกข์ก็ขยันภาวนาภาวนาเพราะว่าไม่มีที่พึ่ง ก็ขยันภาวนาตรงนี้เป็นกำไรของชีวิตนะ
ค่ะ ตอนนี้หนูถือศีลห้าได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็
ดี
ปฏิฆะเกิดก็รู้สึกตัว ยังไม่ยังไม่เป็นโทสะก็รู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมดี เออดี
ก็ รู้สึกว่าดีขึ้นมากๆจากที่ส่งกันบ้านหลวงพ่อครั้งที่แล้วเมื่อหกเดือนที่แล้วอะค่ะ
อืม อืม อืมถูกแล้ว ดีนะโมทนา
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่า หนูทำปฏิบัติได้ถูกต้องแล้วก็ขอถวายการปฏิบัตินี้เป็นอาจารยบูชาให้กับหลวงพ่อ
อืม อืม อืม
แล้วก็เป็นพุทธบูชา
เออ อืม
แล้วก็มอบบุญนี้ให้กับบุพการีด้วยค่ะ
อืม อ้าวต่อไปต้องให้พระพุทธเจ้าก่อนนะไหว้
ค่ะ กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ ก็ได้เคยปฏิบัติกับหลวงพ่อมานานแล้วนะคะแล้วก็ห่างไปแล้วก็กลับมาปฏิบัติใหม่กับพี่มาคุณมารีนะคะ ทีนี้ ที่อยากจะถามหลวงพ่อคือไม่ทราบว่าขึ้นวิปัสสนาหรือยังอะคะ
สังเกตว่ากายกับใจเป็นคนละอันไหม
สังเกตค่ะ
สังเกตไหมว่าใจมีแรงหรือไม่มีแรง
สังเกตค่ะ
ตอนนี้มีแรงไหม
อ่ามีค่ะมันเต้นแรงค่ะ
ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ใจเต้นแรงนะ
มันเต้นแรง อ๋อค่ะ
อันนี้จิตมันมีพลังไหมหรือจิตมันอ้อยส้อยอ้อยอิง
อ๋อ อ่าไม่ไม่ค่อยมีค่ะ
จิตไม่มีพลัง
ค่ะ
นะจิตไม่มีพลังเนี่ยถึงแยกขันธ์ได้นะก็ไม่เดินปัญญาหรอกมันจะเฉยเฉยอยู่นะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นทำความสงบเพิ่มขึ้นนิดหน่อยให้จิตมีแรง พุทโธพุทโธพุทโธไปพอจิตมีแรงนะแล้วขันธ์มันแยกได้มันจะดูขันธ์ทำงานได้
ค่ะ ค่ะ
แรงไม่พอ
อ๋อแรงไม่พอนะคะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
คือหมายถึงต้องนั่งสมาธิมากขึ้นเหรอคะหรือว่าไงคะ
ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วอยู่กับกรรมฐานนั้นบ่อยๆ แล้วถ้าจิตหนีไปเรารู้จะนั่งหรือจะยืนจะเดินอะไรได้เท่านั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะไม่จำเป็นว่าต้องนั่ง
ค่ะ
ถนัดนั่งก็นั่งนั่งหายใจนั่งพุทโธอะไรเงี้ยให้ใจมันได้พักผ่อนมีเรี่ยวมีแรง
ค่ะ ค่ะ
ใจมันมีกำลังแล้วขันธ์มันจะแยกแล้วทำงานได้ชัด ไม่งั้นมันจะอ่อยๆอ้อยส้อยอ้อยหยิงไปหน่อย
อืม บางครั้งเหมือนจิตมันนิ่งๆอะค่ะหลวงพ่อค่ะ
มันไม่มีกำลัง
อ๋อมันไม่มีกำลังค่ะ
มันก็ไปอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะค่ะได้ค่ะกับขอบพระคุณค่ะ
เอออ่ะต่อไป
ค่ะกับนมัสการค่ะหลวงพ่อ
อืม
ก็เพิ่งปฏิบัติมาไม่กี่เดือนค่ะ แต่ ส่วนใหญ่คำถามหลวงพ่อจะตอบไปในการเทศ แต่ว่าที่ติดคือไม่มั่นใจว่ามันเป็นการเอ่อ
มันไม่ได้คิดเอาหรอก
มัน
นะสังเกตไหมว่ากายกับใจมันแยกกันได้
ค่ะ
นะ มันไม่ใช่เรื่องยากเกินไปหรอกที่กายกับใจแยกออกจากกัน เพราะในความเป็นจริงแล้วนะเวลามนุษย์ปกติเนี่ย ตอนใจเป็นกุศลธรรมดาธรรมดาเนี่ยขันธ์มันแยกอยู่แล้ว นะแล้วก็เวลาเกิดกิเลสเกิดอะไรเงี้ยเราไปรวบมันเข้ามานะหรือเวลาเราจงใจปฏิบัติเงี้ยเราก็ไปรวบเข้ามา แล้วมาฝึกเพื่อจะแยกออกไปอีก นะทั้งๆที่โดยธรรมชาตินะขันธ์มันก็แยกของมันอยู่โดยธรรมชาติอยู่แล้วล่ะ งั้นพวกที่ไม่เคยภาวนานะเวลามาภาวนาเนี่ยภาวนาง่ายมากเลยแป๊บเดียวขันธ์ก็แยกแล้ว เพราะว่าไม่ได้จงใจไปรวบมันเข้ามา เนี่ยหนูเห็นไหมตัวนี้พยักหน้ายิ้มสิยิ้ม สังเกตไหมว่าปากยิ้มแต่ใจทื่อๆดูออกไหมเออเนี่ยรู้ทันมันเห็นไหมร่างกายกับใจเนี่ยคนละอัน
ค่ะใช่ค่ะ อืม
และตัวที่เป็นคนรู้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเห็นไหมตัวทื่อๆนี้เป็นอีกอันหนึ่งหัดดูไปเรื่อย
ค่ะ
ขันธ์ไม่จะแยก
ค่ะ
ได้เยอะแยะเลยแยกได้ชัดนะ
ค่ะ
พอขันธ์มันแยกได้แล้วต่อไปก็ดูแต่ละขันธ์มันทำงานของมันไปเราเป็นแค่คนดูดูเขาเล่นละคร
ค่ะ
นะ
ทีนี้สงสัยว่าคือมันจะ สงสัยว่ามันคิดหรือว่ามันพากไม่มั่นใจ
ห้ามไม่ได้
ค่ะ
จิตจะคิดก็ห้ามไม่ได้จิตจะพากก็ห้ามไม่ได้ไม่ห้ามมันหรอก
อืม
นะแต่พอมันคิดแล้วเกิดสุขก็รู้เกิดทุกข์ก็รู้เกิดดีเกิดชั่วก็รู้เอาก็จะเห็นว่าทุกอย่างเกิดแล้วดับ
ค่ะ
นะ ไม่ต้องสงสัยเยอะสงสัยเยอะไป
เยอะมากค่ะ
เออนั่นเป็นปัญหาของหนูนะคิดเยอะ
ค่ะ
คิดมากยากนาน
ขอบคุณค่ะ
กราบนมัสการค่ะ เอ่อหนูภาวนาโดยใช้กายอะค่ะ ก็เห็นจิตได้บ้าง เห็นตัวมานะขึ้นเป็นระยะอะค่ะ
อืม แล้วปกติจิตเหมือนตอนนี้ไหม
อ่า วันนี้ตื่นเต้นค่ะ
เออ จิตช่างฟุ้งไหม
ฟุ้งซ่านเก่งค่ะ
นะฟุ้งซ่านมีปัญหาตัวนี้แหละ
ค่ะ
เพราะงั้นจิตต้องมีเครื่องอยู่นะ จะอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจอะไรก็ได้แล้วเวลามันหนีไปรู้ไวๆ ไม่ห้ามไม่ใช่พุทโธห้ามเผลอพุทโธห้ามเผลอไม่ใช่นะ
อืม
พุทโธเผลอเรารู้ไวๆฝึกอย่างนี้บ่อยๆจิตถึงจะมีพลัง
ค่ะ
จุดอ่อนของฆราวาสที่หลวงพ่อเห็นนะสองตัวใหญ่ๆหนึ่งก็คือสมาธิไม่พอจิตไม่มีแรง จิตมันฟุ้งซ่านเราฟุ้งซ่านเก่งๆยิ่งนักคิดทั้งหลายเนี่ยจะฟุ้ง อีกอันหนึ่งคือทำไม่ต่อเนื่องทำบ้างหยุดบ้างนะ มีไหมจุดจุดอ่อนอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เออไปแก้ซะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับขอโอกาสครับ จากการปฏิบัติมาก็ตามดูกายตามดูใจไป บางที ก็คิดว่ารู้บางทีก็ เหมือนรู้บางทีก็เหมือนคิดนะครับ ครับจิตยังไม่ตั้งมั่นเป็นกลางพอที่จะแยกขันธ์ครับ แล้วก็
มันแยกมันแยกได้เป็นคราวๆมันไม่ได้แยกตลอดหรอก
ครับ ครับ
มันเป็นระยะระยะก็พอแยกได้บ้าง
ครับ และจากการปฏิบัติมาก็ศีลก็มีพอประมาณศรัทธามีพอพอดีครับ
อืม
ส่วนวิริยะสติสมาธิปัญญานี่ยังน้อยอยู่ครับ
เราก็ทำสิ
ครับ
<laughs> รู้นี่รู้ฉลาด
ครับ
ฉลาดนะคนฉลาดก็รู้ว่าเรามีจุดอ่อนอะไร อะไรยังขาด จะเติมอะไรดี
ครับสุดท้ายนี้ขอถวายการปฏิบัติเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาและจริยบูชาครับ
เออสาธุนะ
ผลของการปฏิบัตินี่ก็ขอถวายแด่หลวงพ่อครับแล้วก็ญาติธรรมผู้จัดงานครั้งนี้ทุกท่านครับ
อืม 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 เวลาให้นะให้เยอะๆหน่อยให้กับสัตว์ทั้งหลายเลยเนาะดี ไม่งั้นเดี๋ยวพวกที่เรามองไม่เห็นเนี่ยไม่ให้ฉันสักทีเลยรอมาตั้งนานไม่ให้สักคนเลย <laughs> เรานึกให้ในใจก็ได้นะ เดี๋ยวเขาน้อยใจ ไม่ใช่มีแต่พวกเราฟังเทศนะอาจจะมีพวกเทพมาฟังด้วยก็ได้แหมให้แต่คนโน้นให้แต่คนนี้ไม่ให้เราอย่างนี้
อาจารย์ครับเอ่อ อย่างเวลาสวดมนต์เนี่ยนะครับ ส่วนที่มันออกมาเองเนี่ยที่เราจำแล้วมันออกมาเองนี่มันเป็นสัญญาหรือเป็นเป็นสังขารเป็นการคิดครับ หรือประกอบกัน
คือ คือสัญญามันเป็นตัวจำนะมันจำไม่ได้บางทีมันสวดอะไรไปไม่รู้เลยมันสวดอัตโนมัตินะ
ครับ
อันนั้นสวดด้วยไขสันหลังแล้ว
ครับครับเป็นสัญญาใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมฮะอ๋อครับครับขอบคุณครับ
นะ ใช่ สังขารมันจะไปปรุงดีปรุงชั่วปรุงอะไรงั้นไป
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ วันนี้ลูกขอความเมตตาให้กับลูกชายนะคะ คือเมื่อปีที่แล้วที่ให้หลวงพ่อดูแล้วครั้งหนึ่งที่ว่าเขาติดสงบอยู่ข้างในในตัว แล้วก็อยู่ในโลกของตัวเองแล้วหลวงพ่อเมตตาว่าให้แนะนำว่าให้ออกมาอยู่กับรู้กายมากๆนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาคือว่า เออพักหลังนี่เขาจะเบื่อโลกมาก แล้วก็ เออ มองกระทั่งเวลาพูดถึงเรื่องนี้ทีไรขึ้นมาทุกทีมันจะพูดด้วยความที่ว่าคับแค้นใจแล้วก็มีโทสะเยอะมาก แล้วก็ดูทุกคนว่าบอกว่าอยากอยู่ตัวคนเดียวเพราะว่า ในโลกนี้มีแต่สิ่งสกปรก
เอออย่าง อย่างนี้อย่างนี้เริ่มดูต่อได้แล้ว นะ
เหรอคะ
คือถ้าไม่ไปติดค้างเฉยว่างๆอยู่ข้างในนะออกมากระทบโลกแล้วเริ่มไม่ชอบโลกแล้ว
คือ ค่ะคือคือเป็นปัญหาเหรอคะคือคือกุ้มใจมากเพราะว่า
ดีขึ้นนะ เออ ให้ดูให้เอออย่าเพิ่งกลุ้มฟังไว้อ
<laughs> ค่ะ
ย่าไปต่อให้ลูกนะ
ค่ะ
ให้ลูกดูความไม่ชอบใจ
ค่ะ
ให้ดูโทสะที่เกิดขึ้น
ค่ะ
บอกลูกสิว่าดูของอื่นสกปรกหมดแล้วเห็นไหมโทสะเนี่ยสกปรกอยู่ข้างในเลย
อืม
ให้ดูเข้ามาที่ตัวเองนี่นะ
ค่ะ
ถ้าดูเขาจะดูตัวนี้ออกแล้ว
อ๋อเหรอคะ
นะถ้าดูตัวนี้ได้เขาก็จะภาวนาต่อไปได้แล้ว
คือปกติจะไม่ได้ใช้ภาษาไทยก็เลยมีข้อจำกัดเวลาให้ฟังซีดีของหลวงพ่อแล้วก็คือวันก่อนก็เพิ่งพาไปต้องซื้อของนะคะไปไอทีมอลล์แล้วก็
อืม
คนก็ไม่ค่อยมีของเสียงก็ไม่ค่อยดังแต่ว่าก็จะหงุดแบบว่าอึดอัดมากแล้วทนไม่ได้บอกว่าต้องรีบออกมา
เออ เออ พวกพวกที่ติดสงบอยู่ข้างในจะกระทบโลกอย่างนั้นไม่ได้
ค่ะ
กระทบแล้วจะทรมานมาก
อ๋อ
นะ นี่ให้เขาเขาออกมาได้บ้างแล้วเนี่ย
ค่ะ
โทสะเกิดขึ้นถ้าอยู่ข้างในไม่มีโทสะนะอยู่เงียบคนเดียว
ค่ะ
นี่พอออกมากระทบแล้วโทสะเกิดเนี่ยให้เขาดูที่โทสะนี่เลย ดูใจที่หงุดหงิดอะนะ
อ๋อ
บอกเนี่ยเป็นความสกปรกภายในนะ
ค่ะ
ส่วนพวกนี้สกปรกภายนอก
อ๋อ
ให้ให้ดูอย่างนี้
คือแม้กระทั่งครอบครัวตัวเองบอกว่าเห็นคน ขอขออยู่คนเดียวเงียบๆอยู่ป่าก็ได้แต่หมายถึงว่าถ้าออกมาข้างนอกแม้แต่ในครอบครัวพ่อแม่ทั้งหลายทุกคนก็สกปรกตัวเองก็สกปรกจนทนไม่ได้
เออ เออให้ดูที่ใจตัวเอง
อ๋อค่ะ
นะ เออไม่ต้องดูที่อื่นหรอก แล้วก็ถ้าใจก็ไม่ชอบตัวเองนะให้รู้ทันใจที่ไม่ชอบอีกนะ
ค่ะ อ๋อ
จนกระทั่งใจเป็นกลางกับตัวเองด้วย
แสดงว่าสภาวะตอนนี้ที่มีอยู่เป็นโทสะทั้งนั้น
เป็นโทสะ
ให้ดูโทสะว่ามีกับไม่มี
ให้ดูโทสะ เออให้ดูโทสะของตัวเองไป
ทำนองนี้เหรอคะ อ๋อ
ถ้าเขาดูโทสะตัวเองได้บางทีเขายิ่งเกลียดตัวเองก็ได้นะให้ดูเข้าไปอีกว่าเนี่ยมันเกลียดตัวเองแล้ว
ค่ะ เหมือนเหมือนพฤติการเหมือนจะแบบว่าเป็นทางทางก้าวร้าวเหมือนถึงว่ามันเวลาโทสะขึ้นมาเนี่ยค่ะก็เลย
เออ พวกติดสงบมากอะออกมากระทบโลกข้างนอกแล้วโลกจะระเบิดเอา
ก็ก็ทำต้องทำความสงบอีกเหรอคะ
เปล่าเปล่าให้ดูโทสะ
<laughs> อย่างเดียวเลยค่ะ
ดูไปบ่อยๆนะแล้วก็คอยระวังดูโทสะเนี่ยบางช่วงมันจะเกลียดตัวเองนะ ระวังเรื่องจะไปฆ่าตัวตาย แล้วระวังอย่างนั้น
อ๋อ
นะ เพราะงั้นให้เขาดูโทสะของเขาพอเขารู้ทันแล้วถ้าเขาเกลียดตัวเองก็ต้องบอกเขาว่าไม่ต้องเกลียดตัวเองหรอกดูบ่อยๆเดี๋ยวมันก็หายนะ
อืมได้ค่ะ
วันหนึ่งจะได้สะอาด
ค่ะได้ค่ะ
นะ คอยระวังตัวนี้แหละนะ
นมัสการครับ ในการภาวนาในชีวิตประจำวันนะครับก็เห็นกิเลสก็ มันเหมือนกับมีจิตที่ เหมือนกับคลี่ไพ่ครับมันปรึ๊บปรึ๊บไปนะครับ แล้วก็บางทีก็เห็นว่าในกิเลสแต่ละตัวเนี่ยมันซ่อนอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับแต่ผมก็คือเห็นเสร็จแล้วก็ก็ มันก็ดับไปนะครับแต่บางอย่างเนี่ยมันก็แรงมากเราก็ดับไม่ได้เราก็ปล่อยมันไปนะครับ อยากจะ เรียนถามว่าที่ผมทำมาเนี่ยนะครับ มีความ พอพอพอเพียงแค่ไหนครับที่จะทำ
มันมันยังไม่ธรรมชาตินะ มันไม่ยังไม่เป็นธรรมชาติทีเดียวดูออกไหม มันจงใจอยู่นะ
ครับครับ ครับ
งั้นดูให้สบายๆดูเหมือนดูคนอื่น นะ ดูอย่างมีความสุข ดูอย่างสดชื่น เห็นกิเลสเกิดด้วยใจที่สดชื่นอย่างนี้ดู สบายๆนะ แล้วก็ให้ใจมันถึงฐานจริงๆหายใจเอาความรู้สึกตัวเข้ามาสิ หายใจให้ความรู้สึกตัวกลับเข้ามา เนี่ยรู้สึกไหมมันไม่เหมือนกันนะ อย่างที่ปกติ จิตจะไปอยู่ข้างนอก นะถ้าจิตไปอยู่ข้างนอกเนี่ยมันไม่เดินปัญญาจริงมันไม่ถึงฐานของมัน หลวงพ่อเคยเป็นแล้วหลวงตามหาบัวแก้ให้เนี่ยบอกมันไม่ถึงจิตแล้ว นะ งั้นหายใจแล้วรู้สึกหายใจแล้วรู้สึกสบายๆ นะรู้สึกไหมมันกลับข้างกัน นะไม่งั้นใจเราไปอยู่ข้างนอก ตัวนั้นแหละที่ผิดอยู่ แต่ตรงที่อยู่ข้างในก็ไม่ได้อยู่แบบบังคับนะอยู่สบายๆแต่ว่าไม่ให้ร่อนออกไปว่างๆออกข้างนอกไป ไปปรับตรงจิตนี่แหละ
กราบขอบพระคุณครับ
ค่ะก็ฟังซีดีหลวงพ่อมาประมาณปีหนึ่งแล้วอะค่ะ ก็ดีขึ้นนะคะตัวเองรู้สึกเลยเมื่อก่อนแบบเป็นคนไม่ดี ว่าแบบเหมือน
อืม
ขี้อิจฉาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขี้โกรธ
อืม โอ้อย่างนี้ดีเออดี
อะไรอย่างเงี้ย
ดีที่รู้ไงนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้น
พอเรารู้ทันนะเราก็เปลี่ยนตัวเองได้
ใช่
ชีวิตเราก็เบาขึ้น
ใช่
สบายขึ้น
เดี๋ยวนี้ก็เห็นก็ได้เข้าไปไปขุกกับมันอย่างเงี้ยค่ะก็เห็น แต่ทีนี้มันทีว่าเหมือนบางทีชอบไปว่างๆหรือว่าหลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างนั้นไม่เอา
ใช่
เวลาใจหลงไปอยู่ว่างๆนะมาดูร่างกายไว้ ดูกระดูกดูอะไรเงี้ยดูไปเรื่อยๆนะอย่าให้ใจไปติดว่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวบางทีก็ดูร่างกายเดินแบบประจำวันอย่างเงี้ยเช้าตื่นขึ้นมาก็จะ
แต่เวลาดูกายเดินนี้ไม่ให้ดูด้วยใจที่ทื่อๆนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ดู
เห็นร่างกาย <laughs> อ๋อ
ใจมันทื่อๆไป
อ๋อ
นะนั่นดูด้วยใจที่เป็นธรรมชาติกระปรี้กระเปร่า หายใจสิหายใจแล้วรู้สึก เมื่อกี้มันหลงไปในความคิดดูออกไหม
ใช่ชอบหลงไปแวบไปอย่างเงี้ยค่ะ
เออนั่นแหละมันหลงนะหายใจแล้วรู้สึกหายใจแล้วรู้สึกไปเรื่อย
ก็
หาเครื่องอยู่ให้จิตอยู่นะอยู่กับลมก็ได้อยู่กับพุทโธก็ได้
อ๋อ
นะแล้วคอยรู้ทันเวลาจิตมันไหลไปไม่งั้นจะหลงไปอยู่ในความคิดไปคร่ำครวญไปอะไร
ใช่ใช่คือกำลังไม่พอถูกไหมคะ
เป็นนิสัย
เป็นนิสัย
นิสัยมันจะขี้อ้อน
อ๋อ
มันจะไปลำพึงลำพันอะไรก็มัน
ใช่ บางทีแบบผ่านเรื่องผ่านมาตั้งนานแล้วเรื่องเศร้าหรือหรือเรื่องทุกข์
เออ เออนั่นแหละ อย่าไปลำพึงลำพันอยู่นั่นเออ
ก็ลำพึงลำพันใช่มาผ่านมาเกือบสิบปีเราก็ยังลำพึงลำพันอยู่
อืม ต้องต้องปรับนะให้ใจมันเข้มแข็งกว่านี้ เวลามันไหลจะไปลำพึงลำพันให้รู้ทันมันอย่าไปปล่อยมัน
อืม
ไม่งั้นเราจะปล่อยไปเรื่อยนะอย่างนี้ไม่ได้เลย
ใช่ อ๋อก็คือให้อ่า
อ่ะต่อไป
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ มากราบหลวงพ่อครั้งแรกค่ะ ก็รู้ตัวบ้างหลงบ้างค่ะ โดยเฉพาะตอนทำงาน
ตอนทำงานถ้าใช้ความคิดมันดูไม่ได้
ก็จะหลง
นะแต่ถ้าทำงานที่ใช้ร่างกายเนี่ยดูได้สบาย อย่าไปทำกรรมฐานชนิดน้อมจิตให้นิ่ง ติดตัวนี้อยู่ นะเลิกซะ มาทำกรรมฐานที่เคลื่อนไหวแล้วรู้สึกเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกดีกว่าเคลื่อนไหวธรรมดานี่แหละ เล่นกีฬาอะไรบ้างล่ะ
ก็วิ่ง วิ่งด้วยค่ะ
เออนะวิ่งแล้วก็รู้สึกเอาอะไรอย่างเงี้ยนะตีแบตแล้วก็รู้สึกอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เคลื่อนไหวเห็นร่างกายเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยนะ ดีกว่าให้ใจมันนิ่งว่างๆเออนั่นแหละนั่นแหละมันติด
จะติดนิ่งติดอยากสงบอยากอะไร
นะกรรมฐานอย่างนั้นไม่เอาเลยนะ
ค่ะ
กรรมฐานเนิ่นช้า นะถ้าจิตมันติดนิ่งอยู่งั้นนะถ้าติดมากเลยนะต่อไปจะเหมือนลูกของโยมเนี้ยออกมากระทบอะไรไม่ได้เลยเพราะคล้ายๆอยู่ในห้องปลอดเชื้อมาตลอด นะ
ใช่ค่ะ พอออกมาก็ ไม่มีภูมิเลย
ไม่มีอ่ะนะติดเชื้อตายเลยตัวนั้นนะกระทบอะไรนิดหนึ่งไม่ได้เลยจะระเบิด นะเพราะงั้นออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยรู้สึกตัวรู้สึกตัวไป
ค่ะ
นะ ให้ใจมันรู้สึกชัดๆไม่ให้มันล่องลอยว่างๆอยู่นะไปฝึกตัวนี้
ค่ะ
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ คราวที่แล้วหลวงพ่อให้ไปดูตัวโกรธอะค่ะก็ไปดูตัวโกรธเขาก็โกรธขึ้นมาค่ะแล้วก็เขาก็หายไปก็บังคับไม่ได้อะค่ะ
อืม หนูภาวนาดีขึ้นเยอะเลยรู้สึกเปล่า
รู้สึกค่ะ
ใช้ได้ เห็นไหมเราขี้โกรธอ่ะเราก็ดูโกรธสิพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ใช่ไหมเราทำตามที่ท่านท่านสอนเราก็พัฒนา ถ้าเราดื้อเราไม่เอาหนูไม่อยากดูโกรธหนูจะดูความสงบหนูไม่สงบมันจะไปดูได้ไงใช่ไหมเราก็ดูตัวที่เรามี เมื่อเราดูด้วยใจที่กล้าหาญนี้ใจมันพัฒนาเร็ว ใช้ได้
ขอการบ้านค่ะ
ดูไปอีกยังไม่หายโกรธดีหรอก <laughs> มีให้ดูเรื่อยๆแหละนะแต่มันจะค่อยประณีตขึ้นเรื่อยๆ จะกลายเป็นหงุดหงิด นะหงุดหงิดก็รู้เราไม่ได้ภาวนาเพื่อไม่ให้โกรธนะ ไม่ได้ภาวนาเพื่อไม่ให้หงุดหงิดแต่ภาวนาเพื่อจะเห็นว่ามันเป็นเองดูออกไหม
อ๋อค่ะ
เราจะดูอนัตตา ของหนูอ่ะอนิจจังทุกขังเอาไม่ลงให้ดูอนัตตาไว้
ค่ะ
ดูว่ามันเป็นเอง
ขอบคุณค่ะ
กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อ ไม่ได้มาส่งการบ้านสองสามปี แล้วก็ในสองสามปีนี้ก็เลยรู้ว่าสิ่งที่หลวงพ่อเคยบอกเอาไว้เนี่ยมันจริงทั้งนั้น
จริงสิ
<laughs> แต่ก่อนเป็นดื้อค่ะ
ดื้อ เนี่ยคนนี้เป็นคนพิมพ์หนังสือนะ
ค่ะ
ทำหนังสือให้หลวงพ่อมาตลอดเลย สำนักพิมพ์ธรรมดาธรรมดา
ก็มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือว่ามันมี ความโกรธมันระเบิดขึ้น
อืม
ทำให้เราระเบิดมันมันระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงจนเราไม่คิดว่าเราจะเป็นอสูรร้ายได้ประมาณนี้
อืม
<laughs> ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อนี่นะขนาดเรานั่งทำหนังสือธรรมะอยู่เนี่ยกิเลสขี่คอเราไม่รู้ตัวแล้วมันหัวเราะฮ่าฮ่า
เราภาวนาให้ถูกสิกิเลสสู้เราไม่ได้หรอก
ก็แสดงว่าแสดงว่าเราถอยถอยไปเยอะเลยค่ะ
อืม อืม
ถอยไปเยอะก็เลยต้องต้องให้ลูกพาตัวเองไปเข้า สำนักปฏิบัติก็คือบ้าไปแล้วอะไรประมาณนี้คือถ้าถ้าโดยคนข้างนอกก็อาจจะว่าบ้าไปแล้วอะไรนะช่วงภาวะนั้นนะคะ
อืม อืม อืม
ก็ไปอยู่ได้ช่วงหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าจริงๆธรรมะมันอยู่ที่การปฏิบัติ
อืม อืม
ถึงแม้ว่าเราจะรู้อะไรมากมายพยายามคิดค้นคว้า
ใช่ตัวนั้นไม่เอาเลย
มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่
ไม่ใช่เออ
มันไม่ใช่ยังไงยังไงมันก็ไม่ใช่
เออไม่ใช่
สิบปีแล้วมันก็ยังไม่ใช่ แล้วก็เรื่องแบบออกนอกชอบไปหาเทคนิควิธีการอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เป็นคน
อืม อย่าไปหาหลวงพ่อ
พวกรู้มากยากนานที่หลวงพ่อบอก
หลวงพ่อถึงบอกเลยว่าไม่ต้องไปค้นคว้าหรอก พระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วนะเราไม่ใช่ภูมิที่จะไปคิดวิธีวิปัสสนาแบบใหม่อะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าคิดสมถะเนี่ยได้นะสมถะเป็นสาธารณะ แต่วิปัสสนามันมีเฉพาะของพระพุทธเจ้า นะงั้นเราจะไปคิดวิชาวิปัสสนาแบบใหม่เนี่ยเพี้ยนแน่นอน นะ รู้ซื่อๆแบบเสื้อนั่นแหละดี
ค่ะ ค่ะหลวงพ่อบอกไปตั้งแต่เมื่อที่แล้วว่ารู้ซื่อๆแต่เป็นคนไม่ซื่อค่ะมันก็เลย
อืม
<laughs> อ้อมโลกไปไกล
มันเป็นเจ้าความคิดเจ้าความเห็นน่ะไม่มีอะไรหรอก รู้ความรู้สึกของตัวเองไป
ค่ะ
นะความรู้สึกเนี่ยไม่หลอกเรา
อืม
นะความรู้สึกมันไม่หลอกเราหรอก
ค่ะ
มันจะเกิดมันก็เกิด มันจะไปมันก็ไปสั่งมันไม่ได้ นะเพราะงั้นไอ้ที่คำว่ารู้ซื่อๆเนี่ยรู้ความรู้สึกไป
ค่ะ
ความรู้สึกไม่หลอกลวงเราความคิดหลอกลวงเรา
ค่ะ ใช่
อาจารย์นายคิดมากไปว่าทำยังไงทำยังไงมันมีคำว่าทำเต็มไปหมดเลย
ใช่ ค่ะใช่
นะ
ก็เดี๋ยวนี้ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเมื่อเราเข้าถึง ได้ระดับหนึ่งเราจะรู้สึกว่าธรรมะมันเป็นเรื่องธรรมชาติจริงๆคืออันนี้มันรู้สึกด้วยใจมันจะไม่ใช่แบบสมัยก่อนที่พูดได้บอกคนอื่นได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ อืม ใช่ อืม
ก็รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นค่ะ
อืม ธรรมะนะ เราฝึกแรกๆเรารู้สึกธรรมะเป็นธรรมชาติใช่ไหม พอเราฝึกมากเข้ามากเข้าเราเพราะว่าธรรมะก็เป็นธรรมะ ธรรมชาติก็อยู่ส่วนหนึ่งนะ
ค่ะ
ธรรมชาติชาติคือความเกิด
อืม
ธรรมะยังมีสองส่วนธรรมะที่เกิดที่ดับกับธรรมะที่ไม่เกิดไม่ดับ นะ งั้นจะบอกว่าธรรมะเป็นธรรมชาติมันจะไม่ครอบคลุม นะ ธรรมะกว้างกว่านั้น
อืม
มีทั้งสังคตะอสังคตะ นะ นี่การดำรงชีวิตเนี่ยเราอยู่ในโลกของสมมุติบัญญัติ เราก็คล้อยตามสมมุติบัญญัติแต่เรารู้ทันมัน นะรู้อย่างที่มันเป็น รู้สภาวะของเราไปรู้ซื่อๆสภาวะที่ซื่อตรงเลยคือความรู้สึกทั้งหลาย นะไม่หลอกลวงเรา เราดูสภาวะทั้งหลายอย่างที่เขากำลังเป็นอยู่ แล้วเขาจะสอนธรรมะสอนไตรลักษณ์เรา เนี่ยการเรียนธรรมะเรียนตรงนี้ไม่ได้ค้นคว้าอะไรมากมายนะ วันหนึ่งจะเข้าใจธรรมะ เนี่ยมันไม่ใช่ธรรมชาตินะ
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณหลวงพ่อค่ะ
นี่ก็ดื้อหมายเลขหนึ่งเหมือนกันแหละระดับ <laughs> รู้จักหลวงพ่อมาตั้งโอ้ยนานมากเลยนะทำหนังสือให้มาตั้งแต่เล่มแรกเลยนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปันนรโสยถามณีโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
ทำนะทำถูกแล้วก็ได้ผลเอาเองนะ